ราคารับซื้อเศษเหล็กเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวคลิปนี้ผมมาอัปเดตให้ครับ สวัสดีครับผมเก่งนะครับจาก ซี ดับเบิลยู ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราไปเริ่มต้นกันที่เหล็กบางก่อนเลยครับเหล็กบางแบบนี้นะครับหรือจะเป็นพวกชั้นวางของราวตากผ้านะครับถ้าเป็นเหล็กบางวันนี้หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละแปดบาทครับต่อมาถ้าเกิดเป็นพวกเหล็กหนาแบบนี้นะครับที่เหลือจากการก่อสร้างนะครับหรืออะไหล่รถใหญ่อะไหล่รถเกี่ยวแผ่นตัดเหล็กจากโรงเลเซอร์นะครับเหล็กหนาหน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสิบสองบาทจนถึงที่กิโลกรัมละสิบสี่บาทนะครับสำหรับร้านของเรานะครับตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเลยตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ประชาจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดครับและสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับผมที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าบริษัทเรามีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ครับขั้นตอนง่ายมากครับลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ไอ ดี ไลน์ที่ แอท ซี ดับเบิลยู อาร์ อี ซี วาย ซี แอล อี ครับหรือปกติผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลให้ได้ราคาสูงๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ